มีน้องๆถามเข้ามาว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยงบไม่เยอะ ผมควรที่จะเลือกซื้อเลนส์ตัวไหนในการ เอามารับงานซื้อมารับงานนะฮะจริงๆก็ ผมก็ผ่านจุดนี้มาก่อนจุดที่เป็นนักศึกษาหรือว่าจบใหม่ ตังค์ไม่เยอะนะฮะก็ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีเลนส์ normal นะฮะเลนส์ normal เลนส์ fix สองตัวนี้ถ้ามีตังค์ขึ้นมาหน่อยก็เพิ่ม wide เข้าไป อ่าอย่างอย่างตัวที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็จะเป็น เลนส์สามสิบห้าอย่างนี้ เลนส์ยี่สิบแปดหรือเลนส์สามสิบห้าก็ได้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง อะไรก็ว่าไปเลนส์พวกนี้เป็นเลนส์ fix ที่ถ่ายง่าย เวลา อ่า มีแบบอย่างสมมติว่างานแต่งเนี่ย มีแบบประมาณ สามสี่ คนยืนอยู่หน้าซุ้มเลนส์ตัวเนี้ยไม่ต้องถอยไกลครับก็สามารถที่จะถ่ายได้คล้ายๆกับเลนส์ไว ส่วน อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นเลนส์วาย เลนส์วายเนี่ยผมจะถ่ายงานพิธีการนะผมก็จะติดกล้อง ติดกล้องแล้วก็สะพายไหล่ตลอดตัวนี้ คู่นี้เพราะว่ามันได้ใช้บ่อยมาก ถ้าสมมุติว่าเป็นงานถ่าย portrait ถ่าย portrait หรือว่า รับปริญญา นอกรอบถ่ายแบบคนเดียวอย่างเงี้ยตัวนี้เลยแปดสิบห้าหรือไม่ก็เจ็ดสิบ สองร้อยตัวนี้นะครับมันก็จะ เรียกว่าอะไรนะหน้าชัดหลังเบลอใช่ไหมมันจะทำให้ ภาพนี่ดูสวยแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นถ้าสมมติน้องๆเนี่ยงบยังไม่ถึงก็ ง่ายๆเลยก็คือเลนส์เลนส์ fix ต้องมี จะเป็น fix ห้าสิบ fix สามสิบห้า fix ยี่สิบแปด fix แปดสิบห้า ก็ได้ถ้ามีตังค์ขึ้นมาหน่อยก็ เล่นตัวนี้เลยผมแนะนำไม่ผิดหวังแน่นอนน้ำหนักอาจจะ หนัก หน่อยๆโลสองโลแต่ว่าก็โอเคได้ภาพที่สวย ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่าถูกใจเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ